วันนี้สามีจะพาไปซื้อต้นไม้เพื่อที่จะมาจัดสวนหลังบ้าน ให้มันดูดีขึ้นมากว่าเดิม You think this?
Yeah.
พี่ว่าอันนี้สวยไหม
Ja, we must first those.
สวัสดีวันที่ 23 สิงหาคมค่ะ สวัสดีพี่ๆค่ะ วันนี้สามีจะพาไปซื้อต้นไม้เพื่อที่จะมาจัดสวนหลังบ้าน ให้มันดูดีขึ้นมากว่าเดิมนะคะ เสียงพลอยกะขออภัยพี่ๆหลายๆเด้อ เสียงหายเสียงแหบเบิดหยังว่ามื้อนี้ก็เป็นวันที่ 23 สิงหาคม พากันไปเบิ่งต้นไม้ค่ะพี่ๆค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมง 26 นาที อันสิพากันไปซื้อต้นไม้ อันใดที่มาว่ามันขาด อันใดที่ว่ามันเกินจังซี่พลอยก็จะไปซื้อเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอากาศวันนี้บุรีรัมย์เหมือนฝนจะตก แต่น่าจะไม่ตกนะคะพลอยไม่มีไข้นะคะ ไม่มีไข้ ไม่มีอาการปวดหัว ไม่มีอะไรเลยเนาะพี่ๆมีแต่เสียงนี่แหละค่ะบ่ทันได้ปกติก็เป็นเสียงหายเสียงแหบเนาะค่ะเนาะ เนื่องจากว่าพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็คือพลอยรันในการทำคลิปเยอะอะค่ะพี่ๆพลอยเฮ็ดคลิปหลายทำคลิปเยอะจนเกินไปก็บ่ได้หยุดเว้าเนาะให้มาทักทายกันพี่ๆค่ะ ทักทายกันวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าต้นไม้ที่เราเลือกนะคะ จะได้อะไรมาบ้างวันนี้นะคะ เดี๋ยวพลอยจะให้ดูบรรยากาศทางไปนะคะพี่ๆคะบรรยากาศ มันก็สิมืดๆจังซี่แหละเนาะจ้ะเนาะอย่าฟ้าวเด้ออย่าฟ้าวฝนตกพลอยสิไปเบิ่งต้นไม้ก่อน ถ้าไปเบิ่งต้นไม้อันฝนตกนี่ย่างบ่ม่วนคักค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าต้นไม้เราจะได้แบบไหนนะคะ สามีลงไปซื้อนมให้ค่ะ อันนี้เป็นนมสดร้อนนะคะ เพราะว่าร้านต้นไม้อยู่ใกล้กับมิวแลนด์เนี่ยค่ะ
เมื่อสามีบอกว่าป้าไปร้านต้นไม้กันพลอยนี่กระโดดขึ้นรถเลยค่ะ ทุกครั้งเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เวลาที่มาร้านต้นไม้นะคะ เราก็จะ happy มากๆเลยค่ะ วันนี้สามีเป็นคนชวนเองนะคะ ตอนแรกพลอยว่าพลอยจะไม่มาแล้ว เพราะว่าดูท่าแล้วฝนจะตกค่ะพี่ๆค่ะ ก็เลยไม่มานะคะ วันนี้มาที่ร้านเดิมค่ะ ร้านสวนภูมินนะคะ เป็นร้านประจำประจำที่เราต้องจอดนะคะ แล้วที่สำคัญพี่เขาให้ราคาดีมากนะคะ พี่ๆค่ะพลอยก็เลยได้มาร้านนี้นะคะ วันนี้เราจะได้ต้นอะไรกลับไปแล้วก็จะได้อะไรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ แล้วมาลุ้นกันว่าต้นหรือว่าของที่เราจะซื้อเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ อันดับแรกนะคะขอมาซื้ออิฐก่อนค่ะ อิฐที่เราจะใช้นะคะ อันละ 18 บาทค่ะ ไม่แพงเลยนะคะ ราคาก็ถือว่าน่าคบค่ะพี่ๆค่ะ ก็เลยได้น้องมานะคะ แล้วก็มาดูต้นไม้ร้านนี้ที่ไรอดไม่ได้เลย เพราะว่ามีแต่ต้นสวยๆค่ะพี่ๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้พลอยจะได้ไปอะไรไปบ้างนะคะ มองไปข้างในพลอยเห็นแล้วค่ะว่าต้นไม้อันไหนที่พลอยจะซื้อนะคะ แต่สามีบอกว่าก่อนจะไปดูต้นไม้ขอมาดูก้อนหินไปตกแต่งกันก่อนพลอยก็อ่ะโอเคโอเค ไปดูก้อนหินกันก่อนนะคะ วันนี้พลอยจะไม่เลือกสีขาวหรือสีเทา แต่เรามีคอนเซปต์ของเรามาแล้วว่าเราจะเลือกสีแบบน้ำตาลน้ำตาลหน่อย เพราะว่าให้มันตัดกับสีขาวนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะพี่ๆว่าสีไหนนะคะ อันนี้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวพี่เขาจะมายกให้นะคะ อันนี้ถุงละ 150 บาทค่ะ เราจะใช้ประมาณ 2 ถุงนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่พอยังไงเนี่ยขับรถมาซื้อแป๊บเดียวค่ะ เพราะว่าร้านนี้นะคะก็อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ ไม่ได้ไกลมากอยู่แถวอนุสาวรีย์ร.1ค่ะ ก็ขับรถมาแป๊บเดียวเนาะจริงๆร้านนี้เขามีของให้เลือกเยอะมาก พี่ๆมันจะเป็นก้อนหินดอกไม้ คือมีทุกอย่างเลยนะคะ แล้วพลอยก็ได้ต้นไอตัวนี้ไปนะคะ 120 บาท แต่พี่เขาให้แค่ 100 บาทนะคะ ก็เลยเอามา2นะคะ แล้วก็ใบโรสแมรี่หรือเปล่าไม่แน่ใจที่เขาเรียกกันนะคะ เอามา2ต้นค่ะ เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปตกแต่งนะคะ ตรงที่พลอยจะเอาไปไว้หลังบ้าน แล้วก็ให้มันดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็จะเริ่มลงสวนแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเพื่อนสามีมาหาเนาะ แต่ว่าเราก็จะใช้ช่วงเวลาตอนเช้าตอนเที่ยงนี่แหละค่ะ จัดสวนนะคะ เดี๋ยวส่วนตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันอีกครั้งหนึ่งนี่ต้นนี้เลยค่ะที่เราจะเอามาเป็นคอนเซปต์นะคะ ไม่ใช่สนหอมไล่ยุงนะคะ แต่เป็นต้นอันนี้ค่ะที่เป็นจุกๆไอ้เนี่ยค่ะพี่ๆค่ะเห็นไหมที่มันไล่สีไล่ใบเนี่ยคือต้นมันสวยมากพลอยก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอยากได้นะคะ ต้นละ800 บาท เพราะว่าเขาโตช้ามากๆนะคะ ถึงแพงนะ พอรู้สึกว่า800 บาทก็แพงอยู่นะพี่ๆ เพราะอะไรถึงขายแพง เพราะว่าน้องเขาโตช้ามากๆ ของพลอยเนี่ยปลูกที่บ้านต้นหนึ่งค่ะ ไม่ไปไม่มาเลย เราก็เลยว่าเอ๊ะซื้อน้องดีกว่า แล้วก็คอนเซปต์ของพลอยเนี่ยก็คือต้องใช้ต้นนี้นะคะ เราก็เลยเอาต้นนี้มานะคะ พี่ๆค่ะอ่ะจัดไปให้พี่เขายกออกไปเลยค่ะ เวลาที่เรามาร้านต้นไม้อย่างนี้ก็คือฮิวใจเรามาก ได้ผ่อนคลายกับอะไรหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ พี่ๆหลังจากที่เราทำงานเหนื่อยล้าจากการทำงานหรืออะไรก็ตามแต่เนาะ แล้วพอได้มาเดินดูสวนต้นไม้แบบนี้ก็เป็นการ relax ไปในตัวนะคะ พี่ๆคือชอบนะ เวลาที่สามีบอกว่าป้าไปร้านต้นไม้กันนี่คือจะกระโดดขึ้นรถเลยนะ ไม่ต้องให้สามีรอเพราะปกติสามีจะต้องรอนะคะ แต่นี่คือเราต้องมารอสามีนะอันนี้เวลาที่มาดูต้นไม้ก็คือจะรอสามีเลย สามีต้องปลุกปิดบ้านไอเราก็นั่งเป็นตุ๊กตาหน้ารถแล้วนะคะ ถึงเวลาคิดเงินค่ะก็คือช็อปแค่นี้พอนะคะ วันนี้ไม่ได้มี budget อะไรเพียงแต่ว่าเรามาดูต้นไม้ที่เราต้องใช้เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวันนี้ค่าเสียหายหมดไปเท่าไหร่
ซื้อต้นไม้เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไปลงที่บ้านกันนะคะ ว่าวันนี้เราหมดไปเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ได้ต้นอะไรมาบ้าง ถูกใจพลอยมากค่ะพี่ๆค่ะ เราก็จะจัดสวนตามคอนเซปต์ที่พลอยอยากได้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเราจะได้อะไรกันนะคะ
มาถึงบ้านกันแล้วค่ะ มาถึงบ้านก็มืดค่ำกันแล้วนะคะ คุณพ่อก็อ่ะยกช่วยหน่อยละกัน วันนี้ก็คือมีทั้งหินมีทั้งอิฐนะคะ เยอะแยะมากมาย แล้วก็ซื้อดินมาด้วยนะคะ7ถุงร้อยค่ะ ดินก็ไม่แพงเลยนะคะ พี่ๆค่ะ วันนี้นะคะ ค่าเสียหายของเราหมดไป 2,300 บาทค่ะ โอ้ยขนเสียงผากกระเสียแต่บ่มีเสียงเนาะก็เลยมาผากเสียง นี่แหละค่ะเสียงหายเสียงแหบไปตาเลือดโตนเจ้าของคักก็เลยบ่ได้ยกซอยเพิ่นเด้อมันเป็น บ่สำบายเนาะ ก็เอาเป็นตากล้องกันละกันเนาะจ้ะ ให้พ่อกับสามีเพิ่นยกลงกันแล้วกัน มีทั้งหินทั้งอิฐทั้งต้นไม้ดอกไม้ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อว่าสิได้อิหยัง มื้ออื่นพู้นล่ะค่ะพี่ๆ คะ จั่งได้มาเบิ่งว่าอันต้นอันนี้เขาเอิ้นว่าหยัง อันนี้เขาเอิ้นว่าอะไร ก็สิได้ฮู้เนาะจ้ะเนาะ เอาวางไว้ทางพู้นค่ะ คุณพ่อบอกว่าวางให้มันถืกน้ำค้าง มันสิได้แบบเฟรชๆ เฮาก็ไปตากไว้ทางนอกค่ะ มันจะได้แบบเย็นๆ นะคะ <laughs> ต้นไม้ก็สิได้ถืกน้ำค้าง เอาไป โดนน้ำไปในตัวนะคะพี่ๆ จักต้นไม้เขาเอิ้นว่าหยัง ซื้อมาเบิดบ่ได้ฮู้ชื่ออิหยังดอกจ้าพี่ๆ จ้า พลอยก็ได้ เอา เสร็จแล้วก็มายกอิฐออกค่ะ อันนี้ตัวละ 18 บาทค่ะ ไม่แพงเลยนะคะพี่ๆ ราคาน่าคบหาอยู่จ้า นี่แหละจ้า ถ้าพลอยกับสามีได้ออกบ้านก็มืดค่ำพุ้นละจั่งได้กลับเนาะจ้าเนาะ ก็ไปย่างเบิ่งต้นหมอกต้นไม้ มันก็มีหลากหลาย จนเฮาสิเลือกบ่ถืกว่าเฮาสิเอาอันใดดีเนาะค่ะพี่ๆ ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศหน้าบ้านพลอย อันกระจกนั่นพี่ๆ เอ้ย เปลี่ยนแล้วเด้อ หนูสิบอกให้ 25,000 อยู่บ้านจั่งซี้ล่ะค่ะ อยู่บ้านบ่นิ่งบ่สำบายดอกพี่ๆ เวลาพลอยกับสามีได้อยู่บ้านยามใดได้เสียเงินยามนั้นค่ะ ว่าอีหยังแต่เสียเงิน สามีเพิ่นมาหาเฮ็ดพี่ๆ ค่ะ เมียห้ามก็บ่ฟังเด้ การเฮ็ดอันน่ะ เมียบอกว่าอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด เพิ่นก็ยังเฮ็ดพี่น้อง ประตู เพิ่นก็บ่ได้สนราคามันเท่าใด เพราะว่า 25,000 นี่มันก็บ่แม่นเงินน้อยๆ เนาะ แล้วมันก็บ่มีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยน สำหรับเราไม่มีความจำเป็น แต่สำหรับฝรั่งมีความจำเป็นและสำคัญกับเขามาก ในเรื่องของสุขภาพนะคะ บางครั้งนี่ประตูถ้ามันมีรูหรือมีช่องโหว่นิดๆ หน่อยๆ เขาก็จะกลัวว่าแมลงอะไรจะเข้ามา แล้วก็พวกกลิ่นควันกลิ่นอะไรเข้ามา ก็ทำให้บ้านเนี่ยมันเหม็นหรือเหม็นอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยไปทำหน้าต่างใหม่ประตูใหม่นี่แหละค่ะพี่ๆ คะ ถามว่าผู้รับเหมาบ้านพลอยลาวดีบ่ ดีค่ะพี่น้อง ลาวเลือกวัสดุดีๆ ทั้งนั้นเลย แต่ว่ามันบ่ตอบฟังก์ชันของเฮาเนาะ บางสิ่งบางอย่างเท่านั้น แต่ว่าบ้านนี่ถือว่าโอเคเลย นี่ คุณเจก็ซื้อผัดไทยมาให้คุณพ่อพลอยอันหนึ่ง ผัดไทยกุ้ง โอ้ อันนี้ครีมเมียตก <laughs> นี่แหละค่ะพี่ๆ ค่ะ มาอัปเดตกันประมาณนี้ให้พี่ๆ ได้เห็นกัน อันนี้ก็เป็นต้นอีหยังดอกพี่น้อง หนูซื้อมาไปซั่นละ อันใดที่มันงามก็ซื้อมา ก็บ่ได้รู้ชื่อว่าเขาเรียกว่าอะไร เสียงหนูก็หายก็แหบ โอ้ย เหลือโตนเจ้าของคักเนาะค่ะพี่ๆ เฮ็ดงานไปสู้ชีวิตไป นี่สู้ชีวิตคักเด้นี่ ถึงมาพากย์เสียงให้พี่ๆ ได้รับฟังกัน ถ้าบ่ได้อันโพสต์ก็สิมื้อหนึ่งก็สิตายค่ะ หนูนั่นน่ะ เพราะว่าคนเคยเฮ็ดงานเคยเฮ็ดโพสต์จั่งซี้ บ่ได้มาโพสต์ก็เป็นทรงเหงาๆ นั่นล่ะพี่ๆ นี่ล่ะ นี่ล่ะค่ะ ของที่ซื้อมาเนาะจ้ะเนาะ ก็สิเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวมื้ออื่นหนูสิมาถ่ายให้พี่ๆ เห็นเนาะจ้ะ อันนี้น่ารักมาก ฟอร์มเขาสวยมากๆ เลยค่ะพี่ๆ ก็เลยได้มาถ่ายให้พี่ๆ ได้รับชมกันเนาะจ้ะเนาะ สำหรับ EP นี้ถ้าพี่ๆ มักนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์กันมาหน่อยนะคะ ให้พลอยจะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดวิดีโอต่อไป ให้อยู่ในหน้าจอพี่ๆ ไปโดนๆ เนาะจ้ะเนาะ สำหรับ EP นี้ก็ลากันไปก่อน เจอกันใหม่ พ้อกันใหม่ EP หน้าเด้อจ้า สำหรับ EP นี้ไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย